สวัสดีค่ะ ดิฉันนงรักบัตเลอร์ นี่คือพื้นที่ของคนชอบอ่านและชอบแชร์ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องหลบมุมอ่านหนังสืออยู่คนเดียว แต่จะชวนทุกคนมาฟังและสร้างแรงบันดาลใจในการอ่านไปพร้อมๆกัน กับหลบมุมอ่านค่ะ สวัสดีผู้ติดตามรายการหลบมุมอ่านทาง Thai PBS Podcast วันนี้ดิฉันอยู่กับผู้ร่วมรายการก็คือคุณกิติยา วิทยาประพัฒน์ เป็นนักวิชาการอิสระนักเขียน คนทำหนังสือทำมือที่เราเรียกว่าซีน เธอเองชอบเรียนภาษาต่างประเทศแล้วก็ชอบวาดรูปและอ่านนวนิยายประเภทสืบสวนสอบสวนนะคะ จบมาทางด้านวรรณกรรม แล้วก็สนใจในเรื่องของสตรี วัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีน แล้วก็วัฒนธรรมฝรั่งเศส วันนี้เราจะพูดถึงวัฒนธรรมไทยเชื้อสายจีนนะ ผ่านมุมมองของคุณกิติยา เพราะว่าตัวคุณกิติยาเองก็มีเชื้อสายไทยจีนเช่นเดียวกัน โดยเราจะหยิบหนังสือสองเล่มมาพูดคุยในรายการ เพื่อจะพูดคุยถึงประเด็นที่มันเชื่อมโยงกับประสบการณ์ส่วนตัวของคุณกิติยาด้วย หนังสือที่ว่านั้นก็คือเล่มแรกเธอเป็นลูกสาวเป็นงานเขียนของคุณจิน แซ่ตั้ง เล่มนี้เคยมีการหยิบมาพูดคุย อี พี ก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มประทับใจเล่มหนึ่งของคุณนิ ซึ่งทำนิทรรศการฤดูร้อนของพ่อเกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะคะ อีกเล่มหนึ่งนั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าลมพัดมิรู้ล่วงหน้าเป็นงานเขียนของคุณสุกัญญา หาญตระกูล ซึ่งเล่มนี้เป็นการถ่ายทอดความผูกพันของเมล็ดข้าวกับการเดินทางภายในชีวิตแล้วก็ภายในจิตใจของครอบครัวหาญตระกูล เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ครอบครัวซึ่งเชื่อมโยงกับบริบทของสังคมไทย แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของลูกหลานจีนโพ้นทะเล สี่รุ่นนะคะ เล่มนี้พาผู้อ่านนะคะ สืบสานร่องรอยไปจากไทยจนถึงเกาะไหหลำผ่านเอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลุมฝังศพของตระกูลหาญตระกูล แล้วก็มีในเรื่องของการสัมภาษณ์ร่วมด้วยนะ มีการทำงานแล้วก็เขียนออกมา ซึ่งเล่มนี้เป็นสารคดีชีวประวัติของสามัญชนที่น่าสนใจ ซึ่งเราจะหยิบมาพูดคุยกัน เพราะจะมีทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ชุมชนท้องถิ่น แล้วก็เรื่องของชาติพันธุ์อยู่ในนั้นด้วยเราจะมาเริ่มกันที่ความประทับใจของคุณกิติยาหรือว่าครูกิกับหนังสือทั้งสองเล่มนี้กันก่อนนะคะ ว่าได้ไปประสบพบเจอแล้วก็พบกับเรื่องราวของผู้หญิงด้วยในเล่มนี้รวมถึงสิ่งที่เชื่อมโยงยึดโยงกับคุณกิติยาค่ะ
ความประทับใจของหนังสือสองเล่มนี้นะคะ คือเริ่มจากเธอเป็นลูกสาวก่อน คือเรื่องเนี้ย ได้รู้จักเล่มนี้จากที่ไปชมนิทรรศการของคุณนี้นั่นแหละค่ะ แล้วในวันนั้นน่ะคือเราประทับใจทั้งตัวคุณนี้ แล้วก็ประทับใจที่เราได้เจอหนังสือเล่มนี้จากคุณนี้ด้วย คือทั้งสองคนนะคะ เราให้ความรู้สึกกับเราอ่ะเหมือนเขาเป็นหมอให้คุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง โดยที่ทางคุณนี้ก็มีคุณพ่อไปอัลไซเมอร์ แล้วก็เลยต้องมาจัดนิทรรศการ แล้วในนิทรรศการของเขาอะค่ะ มันจะมีทั้งไดอารี่ของตัวเองที่เขาเขียนระบายความเครียด แล้วมีอีกโต๊ะหนึ่งที่มันเป็นหนังสือที่เขาอ่านเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณพ่อของเขา ซึ่งมันไม่ได้มีแต่หนังสือทางการแพทย์ ว่าจะดูแลเยียวยาผู้ป่วยยังไง แต่มันมีหนังสือเรื่องเธอเป็นลูกสาวอยู่ด้วยอะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคือเราอะพอเราได้ไปอ่านมาเราก็จะเห็นว่าในในหนังสือเล่มเนี้ยก็มีไดอารี่ของคุณจิน แซ่ตั้งอยู่ด้วยนะคะ การเขียนไดอารี่อะเขาเขียนชัดเจนเลยในหนังสือว่าเป็นสิ่งที่คุณหมอแนะนำให้เขียนเพื่อสังเกตอาการผลของแม่ ซึ่งตัวเขาเองอะเขาก็เป็นคนที่ทำอยู่ประจำอยู่แล้วก่อนที่คุณหมอจะแนะนำอะค่ะ แล้วเราก็เลยเห็นว่านอกจากที่เราจะรักษาด้วยการแพทย์อะทั้งสองคนโดยแบบทั้งคุณนี้เองแล้วก็คุณจิน แซ่ตั้งเองอะค่ะ เขาใช้วิธีของผู้หญิงในการดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเขา แล้วมันได้เยียวยาตัวเขาด้วย ตัวเองด้วย ทั้งการใช้การระบายสีมันดาร่านะคะ หรือว่าการที่อย่างที่บอกว่าเขียนไดอารี่สังเกตอาการนะคะ ทำให้เวลาไปคุยกับคุณหมอมันก็จะชัดเจนขึ้น นะคะ ก็ นอกจากนี้นะคะ อ่า เล่มต่อไปคือของคุณสุกัญญาลมพัดมิรู้ล่วงหน้า เล่มนี้เป็นการเปิดโลกการอ่านงานไทยเชื้อสายจีนอีกแบบนึงที่เรายังไม่เคยเจออะค่ะ เพราะปกติเนี่ย อย่างถ้าเป็นเล่มตะกี้เธอเป็นลูกสาวเนี่ยจะเป็นหญิงจีนกวางตุ้ง ซึ่งก็เคยอ่านมาบ้างแล้ว แล้วฉากในเรื่องอ่ะก็เป็นฉากที่อยู่แถวบ้านของเรา แม้ว่าเราจะเป็นจีนแต้จิ๋วแต่มันค่อนข้างรีเลทได้ง่ายอะค่ะ แต่ว่าอันของคุณสุกัญญาจะเป็นไทยเชื้อสายจีนทางภาคเหนือที่ทางพ่อก็เป็นไหหลำด้วย ส่วนทางแม่ก็เป็นคนไทยที่มาจากครอบครัวเลี้ยงช้างอะค่ะ เป็นชุมชนไทยใหญ่ ก็เลยทำให้คือเราไม่เคยอ่านอะไรแบบนี้เลยอะ ส่วนใหญ่เวลาพูดถึงความเป็นจีนที่หลากหลายอะ ทางใต้จะค่อนข้างมีชื่อเสียงอย่างเป็นจีนพลานากันนะคะ ก็นอกจากเปิดโลกแล้วนะคะ รู้สึกประทับใจมากๆที่ผู้เขียนเขาเก็บทุกเม็ดเลย เราสัมผัสได้เลยว่าหนังสือเล่มเนี้ยเขาทำสุดชีวิตของเขาจริงๆนะคะ มันเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้างานเขียนสไตล์จีนที่โด่งดังแบบ ที่คนรู้จักแบบมหากาพย์แบบสามก๊กอ่ะ เราว่าเล่มเนี้ยมันเป็นงานเขียนผู้หญิงที่พอเทียบเท่ากับงานเขียนแบบนั้นได้เลยค่ะ
ใครที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศของการเขียนนะที่
ค่ะ
คุณกิบอกว่าทำสุดชีวิตในเล่มลมพัดมิรู้ล่วงหน้า
ใช่
มันน่าสนใจตรงที่เราได้รับรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ของครอบครัวนะ
ใช่
จริงๆก็ทั้งสองเล่มแหละ พอ
ใช่
มันเห็นตรงนี้เราจะเห็นบริบทของการเชื่อมโยงในพื้นที่ที่เขาอยู่ด้วย หรือแม้แต่การกลับเข้าไปสู่สาแหรกของแต่ละครอบครัวนะคะ อย่างเล่มแรกเนี่ยเธอเป็นลูกสาว เรียกได้ว่าถ้าส่วนตัวเนาะที่ได้อ่านเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นคัมภีร์เป็นเป็นคู่มือหนึ่งอะทั้งในการเยียวยาเราด้วยนะหรือในการเตรียมความพร้อมของเราด้วยเพราะอย่างตัวเราเองก็ต้องเตรียมแล้วแหละในในวันที่เราต้องแก่แล้ววันที่เราต้องดูแลผู้สูงอายุอย่างเช่นพ่อหรือแม่ในครอบครัวของเราเองส่วนอีกเล่มถัดมาเนี่ยก็จะเป็นอีกบริบทหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็ในเรื่องของเสียงของผู้หญิงที่อยู่ในนั้นด้วยเพราะว่าผู้เล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นผู้หญิงนะคะเราจะมาพูดถึงว่าตัวของคุณกี่เองก็เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะแต่ก็จะเป็นเจเนเรชันถัดๆมาละอืมพอเราอ่านเรื่องนี้นะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมโยงกับสองเล่มนี้อย่างไรเอ่อโดยเฉพาะในบริบทที่ว่าตอนนี้เราก็เป็นจีนอีกรุ่นหนึ่งนะเพราะเราก็เกิดในไทยแล้วเรารู้สึกว่ารุ่นที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันจะมีความกลมกลืนนะกับความเป็นไทยค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะคะเราเก็บอะไรไว้บ้างจากอ่าขอใช้คำว่าบรรพบุรุษของเราละกันนะในครอบครัวของเราแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ได้
ความเป็นจีนในตัวเราเนี่ยทำให้เราอยากรู้จักผู้หญิงจีนในมุมอื่นอย่างไรบ้างโดยเฉพาะความเป็นจีนร่วมสมัยค่ะ
คือทั้งสองเล่มนี้นะคะก็จะเป็นจีนรุ่นที่สามรุ่นที่สี่ซึ่งตัวเราก็เป็นจีนรุ่นที่สามแต่ว่าเราจะมีอายุน้อยกว่าผู้เขียนลงมาหน่อยคือคนในรุ่นเราอ่ะอาจจะมองว่าตัวเองอ่ะเกิดมามีความเป็นไทยมากๆเลยโดยที่แบบว่าเราอ่ะบางทีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะชอบพูดถึงนักท่องเที่ยวจีนในแง่ที่ไม่ดีเราก็ลืมไปว่าตัวเองเป็นคนจีนด้วยซ้ำอะค่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะพอเราได้อ่านน่ะเราก็จะได้สองประเด็นออกมาว่าประเด็นที่หนึ่งคือเราอ่ะเรามักจะมองว่าคนที่เป็นรุ่นแม่เขาค่อนข้างเลี้ยงเรามาแบบ conservative มากๆเลยอ่ะอย่างเช่นในเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่าการระมัดระวังตัวเองอ่ะเขาจะค่อนข้างให้เราอยู่แต่ในบ้านเออแล้วเวลาออกไปข้างนอกกลับบ้านดึกไม่ได้อะไรแบบนี้ซึ่งตัวคนรุ่นเราอะค่ะส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจพอเราได้อ่านเรื่องเธอเป็นลูกสาวอะเราได้เข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาที่มันชัดเจนมากว่าสังคมในยุคแม่ของเราอะค่ะมัน dark มากๆเลยจากที่ผู้เขียนได้ค้นพบจากที่แม่เป็นอัลไซเมอร์แล้วเราก็ค้นพบความลับของแม่จากที่แม่พูดจาเลอะเลอะเลือนๆแล้วก็ไปสอบถามคุณน้าก็เลยได้คำตอบมาว่าคุณแม่ก็เก็บมาตลอดเลยว่าเคยเป็นเด็กโดนบังคับให้เป็นเด็กนั่งดิ้งในสมัยก่อนแล้วก็ไปไปท้องกับลูกค้าซึ่ง มันไม่ใช่แค่คุณแม่คนเดียวแต่หลายๆคนในคนยุคนั้นน่ะที่ต้องทำอาชีพแบบนี้อะค่ะ ซึ่งมันก็เลยทำให้เรากลับไปย้อนเข้าใจครอบครัวตัวเองว่าทำไมเขาถึงกลัวในการเลี้ยงลูกสาวในรุ่นต่อมามากๆว่าจะเข้าไปสู่ในโลกแบบนั้นน่ะค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่าผู้หญิงในยุคนั้นต้องไปทำงานแบบนั้นด้วยแต่มันเป็นเรื่องเรื่องที่ว่าเขาเป็นลูกของคนพลัดถิ่นเขาต้องระมัดระวังตัวอะไรหลายอย่างมากๆมันเก็บสะสมเรื่องพวกนี้แต่เขาอะพูดกับเราตรงๆไม่ได้อะค่ะ เขาแสดงออกมาผ่านความกลัวการเตือนการทำอะไรต่างๆทำให้เรารู้สึกเราไม่เข้าใจเขาพอเราได้อ่านอันเนี้ยเราก็เลยเลยรู้สึกว่าเราเข้าใจคนในรุ่นแม่มากขึ้นน่ะค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคนในรุ่นเราอะอาจจะมองว่า หนังสือที่เขาเขียนบันทึกเรื่องสมัยว่าเมื่อก่อนเนี้ยชายหญิงไม่เท่าเทียมกันคนจีนรักลูกชายมากกว่าลูกสาว มันเป็นเรื่องที่แบบมัน out ไปแล้วอะค่ะ ถ้าคนในรุ่นเราจะมองว่าเรื่องพวกนี้มันผ่านไปแล้ว ตอนเนี้ยเรามีการศึกษาแล้ว มันไปอ่านแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร แต่ว่าจริงๆแล้วเราว่าเราว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ยังสำคัญอยู่ แล้ว เราก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงในรุ่นเราอะค่ะ ในไม่ใช่รุ่นเรา อ่า ใช่รุ่นใกล้เคียงกับเราก็คืออาจารย์สุกัญญาหรือว่าคุณจิน แซ่ตั้งเขาเขียนหนังสือออกมา เพราะว่าเขาทั้งสองคนเป็นผลผลิตของคนรุ่นแม่ที่ไม่ได้รับโอกาสให้เรียนหนังสือ ทำให้คุณแม่เป็นคนที่ support ให้เขาอะกลายมาเป็นนักเขียนในทุกวันนี้อะค่ะ ซึ่งแบบสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ของคนรุ่นเราอะค่ะ ที่เราได้รับสิ่งนี้มาจากแม่ อ่าแล้วก็ทั้งของคุณพ่อด้วยที่เขา
อืม
ก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้มี รายได้พอที่จะส่งลูก อ่า ตัวเองก็อาจจะแบบยังไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนกันน่ะค่ะ พอเขามีรายได้เก็บหอมรอมริบทั้งพ่อทั้งแม่อะ คือเป็นส่วนที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้นมา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือเป็นผู้อ่านผู้เขียนเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวเรื่องของครอบครัวเอาไว้อะค่ะ
อืม
ค่ะ งั้นสิ่งที่พวกเราได้กลายเป็นนักเขียนในทุกวันเนี้ยมันเป็นเหมือน
ผลผลิต
เหมือน ใช่ผลผลิตของประวัติศาสตร์ในยุคนั้นที่ผู้หญิงยังไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
เจียระไนออกมาให้เราเห็นบริบทได้ชัดเจนเนาะจากรุ่นของคุณแม่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เขาไม่ได้รับอ่ะมันได้มีการส่งต่อมายังลูกสาวอย่างไร
อืม ใช่
ในคนอีกรุ่นหนึ่งอย่างไรและเขาให้ความสำคัญกับการศึกษากับการเรียนของคนในครอบครัวของลูกๆอย่างไรก็จะเห็นจากตรงนี้ มันจึงได้ part ของชีวิต ครอบครัวของชาวจีนโพ้นทะเลอีกรุ่นหนึ่งเนาะที่เป็นลูกจีนโพ้นทะเลที่เกิดที่นี่แล้วก็จะได้เห็นถึงการต่อสู้ความพยายามนะแล้วก็ยัง
ค่ะ
ที่ประทับใจมากคือด้วยด้วยความเป็นแม่ อืม
ค่ะ
มันเป็นการตีความของเราคนอ่านเนี่ยนะในฐานะที่เรารู้สึกว่าเรื่องราวประสบการณ์ที่ผ่านมาน่ะมันได้หล่อหลอมความเป็นนักเขียนหรือว่าได้หล่อหลอมเรื่องราวที่เก็บงำเอาไว้แล้วก็
ใช่
พอมันมีการบันทึกมีการจดจานมีการเขียนแล้วมีการเผยแพร่ออกมาอย่างนี้ด้วยอ่ะมันทำให้เราได้เห็น ประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่เรื่องเล่าหลักแต่อย่างเดียวแต่เรื่องเล่าของครอบครัวต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งหนีไม่พ้นอยู่แล้วเนอะในเรื่องของบริบทสังคมการเมืองวัฒนธรรมในช่วงเวลาดังกล่าวและในขณะเดียวกัน
ค่ะ
วัฒนธรรมในบ้านนะคะมันก็จะเชื่อมโยงในแง่ว่า มันเหมือนการปะทะกันอยู่สองวัฒนธรรมอะวัฒนธรรมดั้งเดิมที่มีความเป็นจีนสูงของรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะหรือว่ารุ่นปู่ย่าตายายแล้วก็
อืม
ลูกของตัวเองที่เกิดขึ้นมาท่ามกลางวัฒนธรรมใหม่นะก็จะเห็น จะเรียกว่าต่อรองก็อาจจะได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็เห็นทั้งการผ่อนหนักผ่อนเบาการผ่อนปรนที่มันเกิดขึ้นนะในในวัฒนธรรมภายในบ้านนะ
ค่ะ
ทีนี้แหละเราก็จะมาคุยถึงว่าอ่ะ เราได้อ่านสองเล่มนี้แล้วการอ่านมันก็เป็นดอกผลหนึ่งในชีวิตเช่นเดียวกันนะที่เราจะต้อง สามารถเอานำไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปใช้ในฐานะที่คุณกิติยาเองก็เป็นทั้งนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยทำซีนด้วยนะคะก็มีผลงานซีนมาหลายเล่มนะแล้วก็จะมีเรื่องที่พูดถึง
ค่ะ
part ชีวิตของตัวเองต่างๆนะคะด้วยเช่นเดียวกัน เรา สามารถที่จะนำเรื่องราวในสองเล่มนี้เธอเป็นลูกสาวผลงานของคุณจิน แซ่ตั้งแล้วก็ลมพัดมิรู้ล่วงหน้าของคุณสุกัญญา หาญตระกูลไปปรับใช้หรือว่านำไปใช้ในการสอนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับสองเล่มนี้นะคะ มันจะมีทั้งความเหมือนและความต่างกัน พูดถึงความต่างก่อน ความต่างก็คือเล่มเธอเป็นลูกสาวอะค่ะ จะเป็นสไตล์การเขียนที่เป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลย ก็คือเขียนเล่าประสบการณ์ชีวิตโดยตรง แล้วก็มีการเอาไดอารี่มาใส่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นวิธีการแนวสตรีนิยมที่เขามองว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเป็นเรื่องการเมืองด้วยเหมือนกัน ในขณะที่เล่ม ลมพัดมิรู้ล่วงหน้านะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นงานเขียนแบบกระแสหลัก คือจะคล้ายๆเหมือนตำราวิจัยเลย ที่ถ้าให้เทียบกันอะ สำหรับเราคือเล่มลมพัดมิรู้ล่วงหน้าจะค่อนข้างอ่านยากและใช้เวลานานนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยในทางสตรีนิยมเขาเรียกว่าเป็นงานเขียนแบบชายแบบกระแสหลักนิดนึง แต่ว่าพอเราอ่านไปอ่านมาเราจะพบว่ามันมีความ ด้วยความที่คนเขียนเป็นผู้หญิงอะค่ะ มันจะเป็นอยู่ในช่วง พาร์ต ที่ สี่ พาร์ต สุดท้ายเลยที่จะมีตอนที่ผู้เขียนน่ะได้ไปสมุดภาพเป็นบ้านสไตล์โตเกียว แล้วกลายเป็นว่ามันลิงก์ไปถึงประสบการณ์ถึงบ้านของตัวเองว่ามันเป็นลักษณะเดียวกัน ซึ่งบ้าน อา ไม่ใช่โตเกียวนะคะ เป็นเกียวโต อ่า ซึ่งบ้านจากเกียวโตอะ มันก็เป็นที่มา มันมีที่มาจากบ้านสไตล์จีนที่มีมาแบบ สองสามพัน ปี เป็นภูมิปัญญาโบราณน่ะค่ะ ก็เลยทำให้ย้อนกลับไปดูบ้านตัวเองว่า ลักษณะบ้านที่เป็นอย่างเงี้ย มันจะมีพื้นที่ใช้สอยยังไงบ้าง แล้วก็ไปเจอพื้นที่ใช้สอยของผู้หญิง ทำให้ในตอนท้าย ๆ ของเล่มอะค่ะ กลายเป็นว่าเล่าไปเล่ามาสูตรอาหารของคุณย่าคุณยายก็เกิดขึ้นมาอะค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยคือตัวผู้เขียนน่ะได้เขียนไว้เองว่าตอนได้เห็นสมุดบ้านอันเนี้ย เรารู้สึกว่าเรื่องวิชาการความรู้เหตุผลนะให้เราเอาออกไปได้เลย แล้วเราอะก็ใช้ตรงเนี้ยนำ นำเราเข้าไปสู่อีกองค์ความรู้แบบหนึ่งของผู้หญิงอะค่ะ ซึ่งทั้งสองเล่มเนี่ยมันเป็นการ อย่างที่คุณนงรักได้กล่าวไปแล้วว่าเป็นการที่เล่าเรื่องส่วนตัวก็จริง แต่ว่ามันคือเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ได้อย่างชัดเจนโดยที่คุณสุกัญญาทำได้แบบเรียกว่าตั้งใจทำให้เห็นเลยว่าข้าวของทุกชิ้นในบ้านนะคะ มันโยงไปถึงเรื่องการเมือง เรื่องกฎหมายต่างๆได้อะค่ะ เป็นการแบบตั้งใจทำแบบสุดชีวิตอย่างที่บอกจริงๆทุกรายละเอียด ในขณะที่ถ้าเป็นเล่มเธอเป็นลูกสาวอะก็จะมีการบันทึกเรื่องของผู้หญิงในสมัยนั้นใช่ไหมคะ ทำให้เราอะรู้สึกถึงอารมณ์ที่สะเทือนใจมากๆ ทั้งสองเล่มเนี่ยมีประโยชน์คนละแบบกัน อารมณ์สะเทือนใจมัน มันมี อิมแพค กับเราแบบรวดเร็วอะค่ะ ในขณะที่ลมพัดมิรู้ล่วงหน้า สามารถเก็บเอาไว้ใช้อ่านหรือใช้อ้างอิงทีหลังได้อีกยาวนาน ถ้าเอาทั้งสองเล่มนี้ไปสอนทั้งในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนก็สามารถเป็นหนังสือนอกเวลาได้ แล้วเราสามารถที่จะให้นักเรียนมีทางเลือกว่าตัวเองอะอยากจะ relate กับเล่มไหนมากกว่าอะค่ะ มันจะเป็นสไตล์คนละแบบ
จริงๆทั้งสองเล่มนะถ้ามองในเชิงของการต่อรองพื้นที่ทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวเพราะอย่างที่หนึ่งเลยมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ของครอบครัวแล้วก็เป็นคนธรรมดาสามัญด้วย
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของความเป็นชาติพันธุ์ของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะแล้วเนี่ยมันจะมีความซ้อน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 หลายๆประเด็นที่อยู่ในนั้น
ใช่
ในเล่มอย่างที่คุณกิติยาได้พูดถึงลมพัดมิรู้ล่วงหน้าว่ามีเรื่องที่ทำให้ได้ย้อนกลับไปดูบ้านของตัวเองเรื่องพื้นที่ใช้สอยของผู้หญิงอะแล้ว
ค่ะ
เออ เราเราเห็นพื้นที่ของบ้านเราเนี่ย มันแยกความเป็นหญิงเป็นชายอย่างไรเอาไว้บ้าง
ถ้าของชายอะ จริง ๆ ของคุณสุกัญญาอะค่ะ ในหนังสือของเขาอะมันจะค่อนข้างใช้คำว่าเคียงบ่าเคียงไหล่
อืม
คือจะแบบว่าชัดเจนมากว่าทั้ง สอง แบบมีค่าพอ ๆ กัน ของชายก็คือเป็นการเก็บหอมรอมริบทำงาน หรือว่าไปแอบเก็บไม้ ไป
อืม
แอบใช้คำว่าแอบนะ ไปเก็บไม้มาสร้างบ้านน่ะค่ะ มาประกอบขึ้นมาเป็นบ้าน แล้วก็ทำโรงสี พื้นที่ของผู้หญิง รู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดเขาจะเป็น พูดถึงว่าลักษณะสถาปัตยกรรมบ้านที่จะเป็นลานตรงกลางเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ แล้วก็จะมีลานเล็ก ๆ ที่เป็นที่ที่ผู้หญิงทำครัวค่ะ คือตอนที่เขาเล่าถึงพื้นที่ของผู้หญิงทำครัว เรานึกถึงเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กขึ้นมาเลยว่า มันมีความแบบคล้ายกันมาก ๆ อะค่ะ เป็นเรื่อง เรื่องเล่าถึงขนมไทยโบราณอะไรต่าง ๆ อะค่ะ
อืม
ค่ะ ประมาณนี้
ในเรื่องพื้นที่ขอแชร์นิดนึง
ค่ะ
มันทำให้นึกเชื่อมโยงไปถึงนิยายเรื่องอันกามการุณของคุณลาดิษเช่นเดียวกัน
ค่ะ
มันจะมีอยู่ประโยคนึงที่ ความเป็นแม่ของตัวเอกในเรื่อง เพราะว่าความเป็นแม่ที่มันลื่นไหลนะ เพราะว่าเขาอยากจะเป็นแม่อีกเพศสภาพหนึ่ง เพศสถานะหนึ่ง
อืม
ในขณะเดียวกันเขาพูดถึงเรื่องพื้นที่ภายในบ้านด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ประโยคหนึ่งที่ชอบเลยนั่นก็คือเขาพูดถึงในลักษณะว่า ครัว ที่ออกแบบโดยสามี เออ เราเราก็เลย
อืม
เอ้ย มันเป็นข้อความที่ไม่ยาวอะ แต่เรารู้สึกว่ามันมีความหมาย มี มีสัญลักษณ์ที่กำลังจะบอกอะไรเราอยู่นะ แล้วอย่างในเล่มที่ลมพัดมิรู้ล่วงหน้าที่มีเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะ
ค่ะ
อาจจะเป็นพื้นที่แบบแชร์กันได้นะ ใช้ร่วมกันได้ของที่บ้านอะไรเงี้ย มันก็มี
ค่ะใช่
มิติที่น่าสนใจ เออ ในความเป็นบ้านนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะกลับไปดูตรงนี้ <laughs> ตีความอีกทีหนึ่ง ว่าแบบ
ค่ะ
เออ คือ คือแต่ละคนก็จะเห็นต่างกันเนาะ เพราะเราก็จะรู้สึกว่า เออ จริงๆเนี่ยในความเป็นบ้านเนี่ย มันควรจะเป็น พื้นที่แบบไหนดีนะ เออ สัดส่วนไหนเป็นของผู้ชาย มันจะถูกมองว่าบ้านน่ะในเชิงของฟังก์ชันของคนที่อยู่ใช่ไหมคะ ก็ผู้หญิงทำหน้าที่แบบว่าดูแลทำความสะอาด แล้วก็พื้นที่ในครัว เราก็จะได้ยินประโยคที่พูดบ่อยๆว่าผู้หญิงได้ออกไปนอกบ้านออกจากพื้นที่บ้าน แล้วก็พื้นที่ของครัว อันนี้เดี๋ยวไปดูว่าเออ
ค่ะ
มันมีความลื่นไหลปรับเปลี่ยนอย่างไรนะ ทีนี้ในเรื่องของประสบการณ์ของผู้หญิง เราก็คุยกันมาแล้วในสองเล่มนี้แหละ
ค่ะ
ตัวครูกี่เองก็มีเรื่องเล่าที่เป็นประสบการณ์ของผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการอ่านหนังสือหลายๆเล่ม แล้วก็มองด้วยมุมมองแบบสตรีนิยมเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะหยิบจับประเด็นเหล่านั้นมาใช้ทั้งในการทำงานสอนแล้วก็งานเขียนของตัวเอง ทางคุณกิติยาเองมองว่าผู้หญิงกลุ่มไหนที่เราอยากจะศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องประสบการณ์ชีวิต องค์ความรู้ของเขาเนอะเพราะเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่า
ค่ะ
เรื่องของคนสามัญธรรมดาทั่วไปหรือคนรายล้อมตัวเราเนี่ยพอมัน มีการหยิบจับ ขึ้นมาเขียนเป็นเรื่องเล่าอ่ะมันสามารถเป็นชุดข้อมูลที่ใช้ในการอ้างอิงและใช้งานวิชาการเข้าไปใช้ในการวิเคราะห์แล้วก็ตีความแล้วก็
ค่ะ
สกัดมาเป็นแนวคิดได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ คือที่สนใจว่าจะทำหนังสือทำมือต่อก็คือ คือ หนึ่ง ก็คือเป็นกลุ่มผู้หญิงขายบริการที่เขียนหนังสืออะค่ะ ที่เขียนเล่าเรื่องตัวเองออกมา เพราะว่าส่วนใหญ่อะคนจะเข้าใจเขาจากเราเป็นคนนอกอะ ที่เราหันไปมองเขามากกว่า เราอยากจะให้แต่ละคนเล่าเรื่องตัวเองออกมา ซึ่งถ้าเป็นของคนไทยอะค่ะ ตอนเนี้ยคือหาได้ประมาณ สามสี่ เล่ม อ่า แล้วเล่มที่ดัง ๆ ก็คือคุณเอลี่อะค่ะ ที่เขียนออกมาประมาณ
ค่ะ
สิบ กว่าเล่มเลย แต่ว่าถ้าเป็นของคนอื่นก็จะมีแบบมีนักข่าวช่วยเขียนให้บ้างนะคะ แล้วก็จะมีคนที่แบบได้รับฟังเรื่องราว แล้วก็เอามาเขียนแทนให้อะค่ะ ซึ่งเราก็พยายามรวบรวม แล้วก็พอมาเจอเรื่องเธอเป็นลูกสาวอะ มันก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ทำงานประมาณนี้อยู่ใกล้บ้านนะคะ คือที่สนใจเรื่องเนี้ย เพราะว่านอกจากที่คนจะมองด้วยมุมมองนอกแล้วอะ บางทีอะคนยังมองว่า ว่าในยุคเนี้ยทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ ถ้าเขาอยากขายบริการเขาก็ย่อมทำได้ แล้ว หรือว่าสื่อที่มันทำออกไปอะ มันกลายเป็นเรื่อง entertain อะ กับคังคูไบหรือว่าละครโทรทัศน์อะค่ะ ที่จะสะท้อนเรื่องพวกนี้ แต่ว่ายังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่เขาถูกหลอกอะไปค้าบริการ
อืม
อ่า แล้วก็มีอย่างเช่นหนังสือของคุณนีที่เขียนเรื่องฝันสลายที่ปลายทาง ก็คือจะเป็นรวบรวมผู้หญิง สี่ คนที่ถูกหลอกไปค้ามนุษย์อะค่ะ มันก็ยังมีมิตินี้ที่หลากหลาย ซึ่งแต่ละคนน่ะก็ต้องเล่าออกมาเองว่าทำไมเราถึงได้ไปอยู่ตรงจุดนั้น แล้วเขามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรอะค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่
อืม
อยากจะทำก็คือเราอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็นชื่อผู้หญิงที่อยู่ใกล้บ้านตัวเองนะคะ อย่างเช่นเป็นรูปปั้นก็ได้ หรือว่าเป็นชื่อถนนนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอะเราไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องของอะไรที่อยู่แถวบ้านนะคะ มันทำให้จิตวิญญาณของผู้หญิงหรือว่าเทพเจ้าผู้หญิงอะที่มันไหลเวียนอยู่ในพื้นที่ที่เราเกิดอะค่ะ เราขาดองค์ความรู้ตรงนี้ไปอะค่ะ ถ้าได้ทำออกมาเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้อ่านด้วยค่ะ
อืมนะต้องไปตามเก็บนะคะโอ้ยในในหลายๆที่ด้วยคือ
ค่ะ
ถ้าคุณกิติยามีโอกาสไปที่ไหนอะคือที่พูดนี่จะทำออกมาเป็นซีนใช่ไหมหรือตัวเองอยากจะขยายเป็นถึงแบบงานวิชาการเลยไหมเพื่อให้มันได้เป็นชุดความรู้แล้วก็คนอ่านสามารถนำไปใช้อ้างอิงได้อย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องลองเอาไปคิดดูอีกทีว่าจะออกมารูปแบบไหนค่ะ
อืมนะเพราะว่าก็ยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจเนอะการตกหล่นของเสียงของผู้หญิงที่อยู่ตามที่ต่างๆหรือว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของเขาว่าเป็นมาอย่างไรนะคะไม่ทราบว่าอยู่ชุมชนแถวไหนคะเนี่ย
ค่ะ อืม อยู่แม้นศรีอะค่ะ ซึ่งแม้นศรีก็คือเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อ่า อืมนั่นแหละอันนี้ก็ได้เรื่องแล้วนะหนึ่งเล่มสำหรับซีน
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
<laughs> อาจทำเป็นเล่มใครเล่มมันไปเลยดีกว่าจะได้ดูแบบแยกๆดีแล้วมันทำให้เราสามารถที่จะเจาะลึกนะในแต่ละคนได้ด้วยเพราะว่างานซีนของคุณกิติยาไม่ไม่ได้มีแต่เรื่องนะคะจะมีภาพประกอบด้วยนะซึ่งเธอวาดเองผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถติดตามได้นะคะสำหรับผลงานของคุณกิติยา
ใช่ค่ะ อา ค่ะ อา
วิทยาประพัฒน์นะคะซึ่งจะทำในรูปแบบซีนทั้งนั้นเลยแล้วก็ติดตามผลงานอื่นๆได้นะคะในเชิงของงานวิชาการด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณที่มาร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยแล้วก็นำเสนอให้เราได้เห็นถึงประสบการณ์ชีวิตของผู้หญิงแล้วก็เป็นลูกจีนโพ้นทะเลคนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะคะให้เราได้รับทราบบริบทแล้วก็ผลงานที่จะมีให้พวกเราได้ติดตามต่อไปวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการหลบมุมอ่านสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ Thai PBS Podcast ได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ X เพียง search คำว่า Thai PBS Podcast